ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้ามาบ้างแล้วแก้วคำ บ้านเรือนทองนี้มันสมควรจะไปอยู่ในเมืองหลวง
ขนนกสีทองเหลืองอารามกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่า มันถูกเก็บไว้ในห่อผ้าไหมอย่างดี แก้วคำเปลี่ยนจากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นเศรษฐีแห่งหุบเขา ข่าวนี้จึงแพร่สะพัดไปถึงหูเจ้าชายลู่ในเมืองหลวง เจ้าชายลู่ผู้ทรงเสน่ห์จากเมืองไกล ท่านออกเดินทางตามหาหญิงสาวผู้เลอโฉมก็เพื่อจะหามาเป็นชายาตน เจ้าชายลู่จึงเดินทางมายังหมู่บ้านพร้อมกับขบวนเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ เมื่อท่านได้เห็นใบหน้าอันสะสวยของแก้วคำแล้วทำให้ท่านนั้นตกตะลึงใจในความงามของนาง
ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้ามาบ้างแล้วแก้วคำ บ้านเรือนทองนี้มันสมควรจะไปอยู่ในเมืองหลวง มากกว่าจะถูกทิ้งไว้ในหุบเขาเช่นนี้
คุณควรเป็นภรรยาของฉัน แล้วฉันจะมอบความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณ
แก้วคำนั่งคุกเข่าลงไหว้แล้วกล่าวออกไปว่าข้าขออภัยเป็นอย่างยิ่ง หัวใจของข้านี้มันเป็นของคนอื่นไปแล้ว เจ้าชายลู่ทรงแปลกพระทัยแต่ก่อนแต่ไรเขาก็ไม่เคยถูกผู้หญิงปฏิเสธ ผู้ใดกันที่สูงส่งกว่าข้าใครกันที่เจ้ามอบใจให้เขาไปบอกข้ามาได้ไหมแม่นาง แก้วคำจึงเล่าเรื่องราวของชายผิวคล้ำผู้มีกลิ่นสาบกายให้เจ้าชายลู่ฟังอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเจ้าชายลู่ได้ฟังท่านก็ทรงนึกขำขัน เจ้าหลงในนิทานหลอกเด็กไปแล้วแก้วคำ ชายผู้นั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่เจ้าสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองเจ้าชายลู่ทรงพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะใจแก้วคำให้ได้ ท่านมอบของมีค่าแก้วแหวนเงินทองมากมายให้เธอ แต่เธอก็ไม่เหลียวแล เจ้าชายลู่ได้ยื่นพระหัตถ์มาเพื่อจะจับขนนกสีทองในมือแก้วคำ เงาครุฑใหญ่ก็แผ่ร่างทอดลงมา เจ้าชายลู่มองดูด้วยอาการตกใจ ทำให้ท่านต้องรีบเดินทางหนีเพ่นจากแก้วคำไป